ตีท้ายครัว
ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย
ชุดเครื่องนอนโตโต้
คุณตามมีอะไรจะมาขอให้พี่หมอบีช่วยไหม
หมอบีเห็นหน้าไม่ชัดหรือเปล่าหมอบีอยากเห็นหน้าตรงนี้ไหม
ไม่จริงๆอ่ะเจอกันแล้ว
เจอกันแล้ว
เพิ่งเจอกันเมื่อไม่กี่วัน
กูจับดูหมดเลย กูจับดูดวงหมดแล้วว่าใครเป็นยังไงคนไหนจะยังไงอะไรติดอยู่กูจับดูหมดแหละ
ให้ดูที่บ้านนั่นแหละครับพอดีมีอยู่สองเรื่องก็จะมีลูก หรือว่าคนคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงแบบอะไรอย่างเงี้ยครับที่บ้านอะไรเงี้ยครับ แต่ผู้หญิงสูงวัยหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยกลับไปดูแล้ว แล้วก็ตอนแรกยังไม่เจอก็เลยโทรไปหาคุณแม่อีกทีหนึ่งว่าลักษณะอย่างนี้ประมาณนี้คือใครอะไรเงี้ย
ตอนนั้นบีดูเขาว่ายังไง
เดี๋ยวนะผมจำได้ว่ามันอยู่บนตู้ใช่ไหม
ลองฟังดูนะ
บนตู้แล้วมันอยู่ข้างบนมันเป็นเหมือนผู้หญิงสูงวัยท่านหนึ่งอาจจะลักษณะอวบๆหน่อยอะไรเงี้ยที่เป็นเหมือนกับมีความสัมพันธ์ กับเขาอ่ะเป็นญาติเป็นอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นเหมือนเป็นลูกผู้ชาย เล็กๆอันหนึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะคืออยากให้เอาออกมาเหมือนกับว่าไปวางเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไปเก็บไว้ไงจริงป่ะ
รูปผู้ชายเนี่ยจะอยู่ในกระเป๋าตังค์ครับ อยู่ในกระเป๋าตังค์แต่เป็นกระเป๋าตังค์อันที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วผมก็วางทิ้งไว้อะไรเงี้ยในตู้ครับก็เลยเพิ่งไปเอาออกมาแล้วก็ใส่กระเป๋าตังค์อันใหม่ที่เราใช้เงินใช้อยู่อะไรเงี้ยครับส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่มีความเกี่ยวพันก็น่าจะเป็นคุณย่านะครับ
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรจริงๆเขาก็โอเคก็มีแค่วันนั้นบอกว่าเรื่องที่ห้องนอนเพราะว่าห้องนอนเขา จิ๊กซอว์มากเลย
ใช่ใช่
ซิกแซกเหรอ
ถ้าเป็นห้องนอนเนี่ย อันนี้คือตกใจมากเพราะว่ายังไงก็ตามไม่มีใครได้ขึ้นไปอยู่แล้ว นอกจากตีท้ายครัวนะครับได้ขึ้นไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาในการหลับนอนมาโดยตลอดเนี่ยคือมันผวาบ่อยครับ บางครั้งเราก็รู้สึกแบบ มันไม่นิ่งพอในห้องพื้นที่ของห้องอ่ะมันจะมีแบบซอกนั้นซอกนี้อะไรเยอะอะไรเงี้ยครับมันเป็นไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมปกติอะไรเงี้ยครับมันก็เลยจะหลับยาก
อ๋อมันเกี่ยว
มันเป็นหลักการธรรมชาติครับว่าแบบบางทีมันมีช่องแสงมันเข้ามาลมผ่านอะไรเงี้ยมันรู้สึกเรานอนแล้วมันไม่สงบ
เอาอย่างนี้ฉันขอคนหนึ่งร่วมพิสูจน์แม่ปกติฉันถ่ายรายการเขาไม่จะมาเลย ฉันขอพิสูจน์คุณดุ๊กพานุเดชเชิญค่ะ
เอาแล้วสิครับคุณมดดำทำเซอร์ไพรส์2ผู้จัดซะแล้วเรามาดูกันว่าหมอบีจะทักอะไรโอ้ยตื่นเต้นแทนเลยนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นผู้จัดฮะแม่คุณนายจ๋าไม่เห็นจะเคยมาเลยเอาตรงๆ
วันนี้มาเลย
อยากรู้เลย
เอาใครก่อนดีคะ
เอาคุณจ๋า
คุณจ๋าคุณจ๋าคุณจ๋า
เอาพี่จ๋าก่อน
ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะพี่จ๋าไม่ค่อยแทบจะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
สบายใจได้
ไม่แล้วตอนนี้ขนหัวก็ลุกเลย
เพราะว่าหัน
เมื่อกี้หมอบีหันมามองหน้า
คุณผู้ชมครับ ในระหว่างที่คุยกัน หมอบีก็เขียนชื่อขึ้นมา2ชื่อ ไม่รู้จะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณดุ๊กกันแน่
มีคุ้นๆชื่อ2คนนี้ไหมครับผมยังไม่แน่ใจว่า
เขียนว่าอะไร
อรพันธ์
อรพันธ์
กับธนสิทธิ์
แต่พี่มีปัญหาเรื่องการจำชื่อคนอยู่แล้ว
หลักๆแล้วอ่ะก็คือน่าจะแบบมีผู้ไม่ค่อยหวังดีเท่าไหร่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีก็เลยไม่ได้ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่ที่ต้องไปใส่ใจ
อันนี้มันจะมีที่อยู่แปลงหนึ่งที่ตอนนี้ยังไม่ได้สร้างบ้านแต่ว่าเป็นที่ที่คนงานอยู่
แต่ว่า ถ้าพี่ไปอยู่ที่ไหนก็ตามรอบข้างพี่มันจะอยู่ไม่ได้
รอบข้างจะอยู่ไม่ได้
ใช่
เพราะว่าอะไรคะ
พี่จะต้องอยู่ที่ที่มันไอโซเลตเสมอ
ที่แบบห่างไกลกับผู้คน
ซึ่งปัจจุบันนี้รอบข้างพี่ก็แทบไม่มีใคร ในหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านพี่ดุ๊กไม่มีบ้านใครเลยนอกจากบ้านพี่ดุ๊กค่ะ
ตั้งแต่พี่ดุ๊กเข้ามาทุกคน
เพราะอะไรอะคะ
มันก็ไม่มีอยู่แล้วคือจริงๆตั้งแต่บ้านเก่าคือมันมีคนมี
แล้วก็จะไปแล้วก็นู่นเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่อะไรเงี้ย
ไม่ตายพี่ไม่ทำให้ใครตาย ไม่ได้แรงขนาดนั้นคุณผู้ชม
อย่างเรื่องมะตูมคุณไปทักเขาว่ายังไง
นี่แหละหนูอ่ะเห็นอาจารย์เขาตั้งแต่ที่มะตูมนั่นแหละ
เดี๋ยวโทรหาอีตุ้มดีกว่าให้อีตุ้มวิดีโอคอลดีกว่านี่อ่ะสวัสดีหมอบียัง
สวัสดีครับมะตูม
มะตูมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยไหว้พระไม่เคยเชื่อเรื่องไหว้พระไม่เคยเชื่ออะไรทำไมวันนั้นเหตุการณ์ที่หมอบีเกิดขึ้นกับคุณทำไมคุณถึงเชื่อ
เหมือนเขาเตือนตูมไปแล้วแล้วแบบตูมไม่ยอมทำตามก็เลยแบบมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น ที่มันเหนือ ธรรมชาติอะ
เหตุการณ์ที่วันนั้นเขาทักคุณว่ายังไง
เจอเขาประมาณวันที่17 พฤษภาคมกราคมก็คือ เอา2 วันก่อนจะทราบว่าตัวเองติดโควิดคือถามเขากลางรายการเลยว่าแบบงั้นหมอดูตูมที่หมอเห็นอะไร อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหมอเขาก็แบบพูดมาว่าแล้วล่าสุดไปไหนมาล่ะ เราก็แบบไปไหนมาคือเขาก็เหมือนแบบจะพูดแต่ก็ไม่กล้าพูดออกรายการเงี้ยครับแล้วก็พูดเรื่องว่าให้ไปเอาพระ หมายถึงว่าตูมเขาบอกว่าที่บ้านตูมอะครับมีหิ้งพระอยู่หน้าห้องนอนฝั่งซ้ายมือให้ไปเอาพระที่โดนบังอยู่อะมาไว้ที่คอนโดพอหลังเสร็จรายการนะครับเขาก็มาทักบอกว่าเนี่ยเรื่องที่คุยวันนี้ให้ไปคุยกับน้องสาวเยอะๆน้องสาวตูมอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่เยอรมัน ตูมก็ครับครับครับก็ฟังไว้แค่เนี้ยแล้วจากนั้นก็ไม่ได้ทำตามเขาสักอย่างก็คือไม่ได้คุยกับน้องไม่ได้เอาพระมาไว้คอนโดเหมือนที่เขาบอกครับ แล้วก็2 วันถัดมาก็ทราบว่าตัวเองติดโควิดเลย ซึ่งก็ติดโควิดก็คือเป็นข่าวเป็นอะไรต่างที่ทุกคนรู้ตามข่าวอะครับจนกระทั่งแม่ส่งคลิปที่หมอบีออกรายการกับตูมาให้ดูแล้วบอกว่าบุคคลรายชื่อบุคคลที่หมอบีพูดในรายการเป็นญาติเราทั้งหมด
เขียนชื่อญาติโดยที่มะตูมไม่รู้
แล้วก็ที่พีคที่สุดที่ตูมรู้สึกเชื่อเลยก็คือหลังจากวันนั้นที่ถ่ายรายการวันจันทร์ที่หมอบีบอกว่าให้ไปคุยกับน้องสาวเยอะๆตูมก็ไม่เข้าใจว่าให้ไปคุยทำไม น้องสาวตูมตอนนี้ติดเชื้อโควิด
น้องติดเชื้อโควิดด้วย
ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็หายแล้วแต่หายแล้วแล้วน้องก็ไม่ได้คุยกับตูมเลยมาแบบหลายเดือนเลยเพราะว่า คือที่เยอรมันมันติดกันเยอะมากพี่มดคือมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่หรือเป็นข่าวใหญ่
เดี๋ยวมันจะเป็นฟ้าหลังฝน
โอเคขอบคุณมะตูมห้ามออกจากบ้านนะลูก
ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
สู้ๆนะมะตูม
ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
นั่นแหละถือว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรกของมะตูมของคุณมะตูมนะ
คุณมะตูม
ไม่เคยเปิดไม่เคยเล่าที่ไหน นี่ไอการที่มีสัมผัสพิเศษแบบเนี้ย จริงๆแล้วมันเพื่ออะไรบี
ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมแค่ว่ามันง่ายมากเลยที่เราจะเอาไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีหรือไปหากินอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ว่าถ้ามันสามารถช่วยหรือเป็นสิ่งที่เราสามารถบ่งบอกให้คนได้รับรู้ได้ว่าความเชื่อมันมีอยู่แต่เราสามารถแปลเปลี่ยนในเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันดีงามได้เนี่ยก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเนี่ยจากคนที่เชื่อแบบ dark มากงมงายมากๆอย่างเงี้ยเอาให้มันเทาๆขึ้นมาหน่อยให้ศรัทธาในสิ่งที่มันถูกที่มันควร จากคนที่ศรัทธาถูกควรแล้วเนี่ยก็ดึงมาให้เป็นขาวๆเลยให้แบบเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีอะไรเงี้ย
ผู้ชมที่ดูรายการอยู่หรือว่าที่ผ่านมาเงี้ยเขาแบบรู้สึกว่าเขามีปัญหาเงี้ยเขาสามารถติดต่อหมอบีคือเรียกว่า
สามารถแบบเชื้อเชิญ
ไปดูแล้วเก็บ
อะไรอย่างนี้ได้
ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มี
คืออันนี้ผมบอกเลยคือทุกวันนี้มันมีตัวปลอมหลายคนเหมือนกัน ก็พยายามจะแบบว่าผมไปดูดวงเก็บตังค์เท่านู้นเท่านี้เนี่ยอันนี้ผมบอกชัดเจนเลยว่าผมไม่เคยเก็บตังค์ใคร
ไม่เคยดู
ถ้าถึงเวลาเขามาเอง
ไปไหมถ้าเขามีปัญหามา
ถ้าเราจำเป็นจริงๆเราถึงจะไปพูดอย่างนี้ดีกว่าคือพอเราถ้ามาบอกให้ไปให้ไปให้ไปตลอดเงี้ยมันเราก็ไปไม่ไหวอะครับบางทีเราก็อาจจะต้องเลือกพิจารณานิดนึง
จำเป็น
แต่ว่าไม่มีเก็บเงินไม่มีการ
ไม่มี
อ้าวแล้วคุณทำอาชีพอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ทำอาชีพอะไรคือทุกวันนี้คือหลักๆผมอยู่กับหลวงพ่อลงโกศจริงๆจริงๆอ่ะคือถ้าไม่ใช่เรื่องโควิดอะผมก็จะมีรายได้อย่างพอลาสมมติไปต่างประเทศอย่างเงี้ยพอเราเขาเรียกไปอ่ะอันนั้นนะผมรับตังค์
เขารับงานตลอด
แต่ว่าถ้าในประเทศอะผมไม่เคยรับตังค์ เราตั้งใจเอาไว้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตามประเพณีฮะ
ใช่
คุณเป็นแขกรับเชิญวันนี้คุณได้รับเหมือนดารา
แล้วหมอบีไม่ค่อยสบายด้วยวันนี้ดูแบบว่าแล้วใช้พลังไปเยอะผมเลยมีนี่ชุดที่นอนโตโต้มามอบให้ครับ
แค่นั้น
ครับ
ฉันว่าเธอเข้าเรื่องได้ดีมาก
ขอบคุณครับ
รับแทนหน่อย
วันนี้ขอบคุณทั้งสองผู้จัดแล้วก็สองแขกรับเชิญด้วย
ขอบคุณกันเอง
ทุกคนนะครับ
ขอบคุณหนูเล็กขอบคุณตูมตามขอบคุณ
อาทิตย์หน้าครับกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่บ่าย 2:15 ดูช่อง 3 กดเลข 33วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ